มันมันจะมาจากโซนยุโรปเลย
อันนี้ถ้าซื้อในห้างก็หลักพันขึ้น
ประมาณสี่ห้าพันอ่ะถึงหกพันอ่ะพี่
อ๋อแล้วคุณขายเท่าไหร่
ขายแปดร้อย
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออเออ
เอาตัว หกพันกิจนี่แหละ ทั้งอ่า Type C ทั้ง Lightning อ่าทุกชิ้นพับได้ครับ เหมาะเอาไปทำแคมปิ้งได้เลยเนี่ย ใส่แบบของแบรนด์เนมอะนะ แบบเท่ๆเลยครับ
สองพันเก้าครับ
อ๋อ
ถ้ามีกล่องเขาจะเล่นกันสี่ห้าพันครับ รุ่นนี้มันจะมันจะเป็นชื่ออังกฤษคือ
อ๋อ
มันเป็นผิวหนังทีเล็กแล้วแล้วก็มีเสียงนะฮะ
อ๋อ อ่าโอ้คือไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นโซนไหนนะ เดินตามใจแล้วกัน เที่ยวไปตามใจ suntolaos นะครับ
เที่ยวกันไปตามใจ ภูเขาและท้องฟ้า ไม่ว่าจะไปไหนมา
ตลาดนัดนินจาเก่าครับที่อบจ เข้าทางนี้ดีกว่า จะมีทุกวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเช้านะครับ มีสองวัน เสื้อวงเสื้อวง มี Skid Row ไหมเนี่ย
Skid Row หมดครับ Megadeth สวยมาก
อ๋อเนอร์เมทัลิก้าสีเทาด้วย
ป้ายไจแอนด้วย
ตัวตัวกี่บาทครับ
ตัวนี้อยู่พันห้านะครับ เก่าเก้าศูนย์เลย
มันหายากเนาะ
อันนี้เป็น
ไม่ไม่ค่อยคุ้น
เป็นเก้าศูนย์ที่มันเป็นรูปการ์ตูนแล้วมีตึกมีอะไรอะฮะถูกอันนี้จะไม่แพงงานใหม่ๆ
เหรออันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็อัลบั้ม อันนี้อยู่สามร้อยห้าสิบ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือไซส์อะไรครับ
ไซส์เมื่อกี้เหรอไซส์ประมาณเนี้ยใส่ได้ครับศูนย์อ่ะมันหกหกเจ็ดพัน
เออล้างล้างก็แจ่มอยู่นะ
สวยหลังเป็นงานทัวร์อันนี้ได้เล่นได้เลยครับ
อืม
แต่อันนี้เป็นเก้าศูนย์อันนี้ปีสองพันกว่า อันนี้จะแพงกว่า
เดี๋ยวเล็งๆไว้ก่อนครับ ขอบคุณมากเลย
เนี่ยอันนี้สวยเลยแหละอันเนี้ยแมทลิก้าเนี่ย
เล็งๆไว้ก่อน อืม นี่ก็ประมาณหลัก ห้าหกร้อยขึ้นแล้ว เพราะว่ามันมันเสื้อหายากเสื้อสะสมเนาะ
ใช่ใช่ มันเป็นงานป้ายด้วย ถ้าเป็นงานปั๊มคอมันก็เก่ามันก็
โอเค ขอบคุณมากครับ ดูไปก่อน ดูไปก่อน
ครับผมครับ
เดี๋ยวเดินเข้าทางนี้ เป็นทางที่ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ ก็จะเน้นเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นก่อน ไม่รู้เขาแบ่งโซนตลาดยังไงบ้างนะครับ เออ ตรงนี้เสื้อผ้าเยอะนะครับ คือที่นี่มันจะมีหลายโซนนะ ก็เดินเดินไปประมาณไม่รู้กี่ไร่ครับ จะเป็นตลาดที่ใหญ่ มาทางซ้ายมือแล้วกันครับ เห็นอะไรก็ดูไปแล้วกันครับ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นโซนไหนนะ เดินตามใจแล้วกัน อันนี้เป็นหินลับมีดนะครับ มันก็จะมีความละเอียดเป็นเป็นกริด ข้างๆนี่ครับ อันนี้มีค่าบอกกริดด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ห้าราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออเออ
เอาตัวหกพันกิจนี่แหละ
มี หกพันกิจเนี่ยอ่ะอันนั้นอยู่ที่เอ่อหกร้อยบาทครับ
เออ ก็ไม่แพงเนาะ ใช้ได้นานอยู่แล้ว ยาวนานเนาะ มันก็ค่อยๆสึกไปเรื่อยๆ
แล้วก็สึกไป ครับ
โอ้ อันนี้อยู่ได้สิบปีบ้างเนี่ย
อันนี้จะเป็น blue steel นะครับ
อ๋อ
เหล็กสีน้ำเงิน
เป็นเป็นเหล็กสีสีน้ำเงิน
ครับผม
เหรอ
ครับสามเล่มนี้เหล็กสีน้ำเงินหนึ่งสองสาม
แล้วเหล็กเหล็กเหล็กนงเหล็กแหนบเหล็กอะไร
อ๋องั้นมันเหล็กไทยบ้านไทยเลยครับ
อ๋อ แต่อันนี้คือ blue steel คือเป็นเหล็ก
อันนี้งาน handmade นะตีพับไปพับมาอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ นี่แจ่มเลยเนี่ย มีปลอกให้ด้วย พกพาง่ายครับนี่ ปอกก็ดูเท่นะครับ ดูดูวินเทจดีครับนี่ปอก อืม อันนี้ไม่มีราคาบอก ถ้าใครสนใจก็ลองเดินมาดูแล้วค่อยถามราคาพ่อค้าแล้วกันครับ
เชิญชมครับ
ครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครเดินแล้วเหงื่อตกเหงื่อโซกนี่คืออาบน้ำได้เลย ก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งร้านแล้วก็รู้สึกร้อน เออ ก็มีให้อาบน้ำด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูข้างในก่อน เพลงนิดนึง ร้านนี้ก็น่าเข้าไปซื้อน่าจะเป็นเครื่องครัวแล้วก็ อ่า ต่างๆครับ มีทั้งเขียง แก้วจานชามต่างๆ แล้วก็มีให้อาบน้ำด้วย สิบห้า บาท แล้วก็ถ้าเข้าห้องน้ำธรรมดา ห้า บาทนะครับ ก็ไปใช้บริการได้สำหรับใครที่ร้อนนะครับ หาที่อาบน้ำ อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงครับ การถ่ายทำครั้งนี้ อาจจะมีเสียงเพลงเยอะไปหน่อยก็เลย ตรงไหนถ้ามีเราก็จะเดินข้ามนะครับ ผ่านๆไปหน่อย เรามาอีกครั้งหนึ่งจริงๆเคยมาดูแล้วนะครับ เมื่อน่าจะปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อต้นต้นปี ก็อันนี้เป็นร้านโบราณนานมาแล้ว ย้อนอดีต เคยกินไหมครับ รับรอง อ่า มันจนถึงปัจจุบันก็มีขายอยู่เนาะ อ๋อ นี่ หมากฝรั่งนกแก้วครับ แต่ก็มีขายนะครับเนี่ย เอาอย่าลืมครับ ย้อนวันๆนิดนึงแล้วนี่ครับ นี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นเม็ด กินไปอมไป หวานๆเปรี้ยวๆนะครับ ติดฟันนิดนึงครับ นี่ อ่ะก็ฝากไว้ร้านโบราณนานมาแล้วนะครับ
อันนี้จากหวายค่ะ
จากหวาย อันนี้ไม้ไผ่ อันนี้ก็
อันนี้ อันนี้ผักตบชวา
เอ้ามันเอาส่วนไหนมาทำครับเนี่ย
ก็ ที่เขาขึ้นมาแล้วก็ตากแดด
โอ้เอามาตาก
ที่มันยาวๆอ่ะ
มันจะแห้งแล้วมันก็จะเหนียวใช่ไหม เออเพิ่งรู้แล้วว่าผักตบเอามาทำแบบนี้ได้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ ก็ทำงานฝีมือเป็น handmade นะครับ อันเท่าไหร่ครับต่ออันเนี่ย สองร้อยห้าสิบพับได้ มันพับยังไงเนาะเนาะก็พับเลย
เดี๋ยวยายทำให้ดู
สองร้อยกว่าบาทครับเนี่ย ใครจะไปแคมปิ้งแบบว่าไม่ต้องเหมือนใครนะครับ โอ้ไม่หนักเท่าไหร่นะ อ๋อไม่หนักท่านผู้ชมได้เลยเนี่ย โอ้ก็น่าจะขาย ล็อกนี้ประจำใช่ไหมครับคุณยาย เอาสองร้อยกว่าบาทนี่ใครอยากเอาแบบไม่ต้องเหมือนใครครับ ไปซื้อของที่ ลานแคมปิ้งต่างๆ เรานั่งแบบเก้าอี้เป็น ไม้ไผ่อย่างนี้ครับ ก็ดู นั่งสบายครับ เล็กๆพกพาง่ายด้วย อันนี้ล่ะโต๊ะกลาง ฮะ สามร้อยห้าสิบ นี่ พับได้เหมือนกัน โอ้เน้นพกพาง่ายครับ แล้วก็โต๊ะแบบนี้ ทุกชิ้นพับได้ครับเหมาะเอาไปทำแคมปิ้งได้เลยเนี่ย ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย พันสองก็คือถ่ายไปชุดเลย ก็เก้าอี้สี่ตัวแล้วก็มีโต๊ะกลางนะครับ มันออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันอันนั้นตัวละสามร้อย ก็
ที่จริงมันสี่ตัวเขาขอซื้อไปตัวหนึ่ง
โอ้ขอแยกชิ้นก็ได้ ถ้าอยากได้จริงๆ ต่อรองแม่ค้าเอาเองแล้วกัน <laughs> อ่ะ
สายไม่สายไม่เกี่ยวสายเป็นตัวนำพากระแสไฟ
เดียวใช้ได้ทุกรุ่น
ทั้งอ่า Type C ทั้ง Lightning
ใช่ครับมีไมโครครับใช่มี iPhone Type C ครับ
อ่า
three in one
โอ้โอ้ไซส์
เส้นละสี่สิบบาทพี่
โอ้โหราคาดีงามครับ
อันนี้ เลยครับ ได้เลย
สี่สิบกว่าบาทเองครับเนี่ย เอาไปใช้ได้หลากหลายมือถือทั้ง Android ครับ
ลองเอามือถือมาเสียบเลย
สายชาร์จสามหัวกันเลยทีเดียว อืม
อันนี้ชาร์จเดียวอยู่ที่อยู่ที่หัวชาร์จเรา
อืม
ดูอะแดปเตอร์ครับ
ต้องดูอะแดปเตอร์ครับ
สายชาร์จเป็นตัวนำพากระแสเฉย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้สี่ห้าวัตต์กันหมด
อืม อ๋อครับ
ถ้าไม่ถึงสี่ห้าวัตต์
ลองลองเสียบดูเสียบชาร์จได้เลย
อ่ะ นี่ก็ เรามาดูคร่าวๆกันครับ
สว่างถึงเช้าเลยพี่งานอย่างดี
อันนี้ขายประจำศุกร์ด้วยเสาร์ด้วยครับ ที่ตลาดนินจานะครับ
เช้าศุกร์เย็นเสาร์เช้าครับสามรอบเลยพี่อยู่ตรงนี้ประจำพี่
อ่า ประจำประจำครับ ถ้าใครจะมองหา อุปกรณ์สายชาร์จ แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ก็ลองมาที่ร้านนี้ดูนะครับ
เราต้องเปิด
ใช่ ตัวนี้มันจะเป็นที่ชาร์จไฟ
ไม่ได้อัตโนมัติใช่ไหม
ไม่ไม่ใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าได้ใช้โซลาร์เซลล์ตากแดดได้กรณีพี่พก้พาไปไหนถ้าไปที่มันไม่มีไฟฟ้าพี่ใช้ตากแดด
เก็บ โอ ใช้พลังงานจากตรงตากแดดไว้
ใช่จ้ะได้มันได้สองแบบชาร์จไฟบ้านก็ได้
เราตากให้มันเต็มเลยก็ใช้ได้หนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่ มันได้ได้หลายแบบมันได้นานน่ะ
อืม
แล้วสามารถเชอชาร์จเลยมือถือได้กรณีแบตเตอรี่หมดเนี่ยชาร์จในตัวนี้ได้เลย
อืม อ๋อเหมือนแทน power bank ไปด้วย มันมีประจุไฟในตัว
ใช่จ้ะ ตัวนี้เป็น แม่เหล็กนะพี่เป็นแม่เหล็กเราชาร์จไฟบ้านก็ได้ตัวนี้ร้อยหกสิบบาท
ร้านวินครับ
อ่า
วินอยู่ตลาดนัดนินจาครับผม
อ๋อ ขายกี่ก็คือศุกร์
ใช่ศุกร์ศุกร์เช้าศุกร์เย็นเสาร์เช้าครับมีลำโพงครับลำโพงบลูทูธแล้วก็มาดูไฟนะครับอันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์พี่พลังงานแสงอาทิตย์สว่างยันเช้าพี่
ใจก็ไปดู โอ้โห อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นแบบสปอตไลท์พี่สปอตไลท์อันนี้เป็น
อ่า
ยู เอฟ โอ ครับ ตั้งเสากลางสนามพี่
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะติดเสาไฟฟ้าก็แนะนำตัวนี้เลยครับนี่ติดเสาไฟฟ้าครับพี่แบตฟอสเฟตก้อนใหญ่อยู่ได้ถึงคืนครับ
อ๋อ
แผงแยกครับปรับองศาได้ครับ
อ๋อ
ใช่ อันนี้พันสามร้อยบาทครับมีทรงมีทรงนี้กับทรงนี้ยี่ห้อเดียวกันแผงใหญ่เหมือนกันมีขาให้พร้อมไปถึงติดตั้งได้เลยครับผมอุปกรณ์ให้ครบเลย แต่ถ้าสปอตไลท์เราจะเน้นส่องไกลตัวนี้จะติดเสาสว่างข้างล่างครับใช่ครับนี่ครับถ้าฝากด้วยครับถ้าโซลาร์เซลล์ก็ร้านวินวินตลาดนัดนินจาครับ
อ่ะ อืม โอ้ โอ้อันนี้เน้นเน้นดูดฝุ่นเลยทีเดียว โอ้เขามีของเยอะนะครับร้านนี้มาวันนี้คือเน้นเครื่องดูดฝุ่นสำหรับแม่บ้านหรือใครสาย healthy เนาะปั่นออกกำลังกายลู่วิ่งไฟฟ้าโอ้สินค้าก็หลากหลายนะครับ
ตัวเล็กเนี่ยสองชั้นน่ะ
สายแคมป์ก็มาตรงนี้ได้เพราะว่าเขาจะมีเต็นท์ด้วยนะครับอันที่วิ่งวิ่งอยู่กี่บาทนอกเลยเนาะ เจ็ดพันนะไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสที่ไหนละวิ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยเจ็ดพันบาท เห็นเห็นร้านเห็นร้านแบบว่า อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากทำหลายอย่างทำเพลงก็มี โอเคก็เป็น เอฟ ซี นะครับเออ ก็ก็ปลื้มนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีเห็นคนเห็นผลงานเราเนาะ ตรงนี้เป็นกองหลงรองเท้านะครับ เป็นเป็นแบรนด์อะไรเนี่ย
อย่างนี้ขายแปดร้อยห้าสิบพี่
มาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนว่าอันนี้คือร้านขายขาย
ล้างล้างมานี่ล้าง ล้างมานี่ก่อน
ร้านขายรองเท้า เฮ้ยแจ่มเลยท่านผู้ชมนี่มันเป็นยี่ห้อครอสยี่ห้ออะไรนะ
คีนพี่ คีนคีนครับ
คีนอ่านำเข้าจากประเทศอะไรเนี่ย
อันนี้เข้าจากเม็กซิโกพี่ไอ
เม็กซิโก
เขาเรียกว่าตู้ปากีสถานนะ
เออ
มันมันมันจะมาจากโซนยุโรปเลย
อันนี้ถ้าซื้อในห้างก็หลักพันขึ้น
ประมาณสี่ห้าพันอ่ะถึงหกพันอ่ะพี่
อ๋อแล้วคุณขายเท่าไหร่
ตัวนี้ ขายแปดร้อย
โอ้ครับถ้าใครไม่รู้ก็แนะนำพิกัดที่นี่คือตลาดนินจาเก่านะ
พื้นเต็ม ใช่ใช่ใช่กำไรเอาไม่เยอะแต่อาศัยว่าขายเร็ว
ขายเร็วแล้วก็เน้นลูกค้าเนาะจำนวนลูกค้า
ขายออกเร็วใช่ใช่ใช่ครับ
ปูชาโคใส่สวยค่ะลูกค้าลองได้เลย
แล้วก็พวกนี้
นี่สวยเลยครับ
ยี่ห้อชายี่ห้อชาโค
อ๋อนี่ครับ
อันนี้ก็แบรนด์หนักแบรนด์สวย
ใส่แล้วเท่แน่นอนครับมันเราไม่ได้มีใครเห็นใส่ก็จะเป็นฝรั่งใส่กันเนาะ
ใช่ส่วนมากจะฝรั่งใส่แล้วก็
อ่าฝรั่งใส่
สะพายเป้อย่างเงี้ยแล้วก็เดิน
สี่พันกว่าเหลืออยู่ที่
เดินป่าอันนี้ขายแปดร้อยเหมือนกันครับ
แปดร้อยครับ
ครับ
แล้วมันแข็งแรงมากครับมันทำจากพลาสติกอะไรเนี่ยหนังยางอะไรเนี่ย
อืมมันมันทำจากยางอย่างดีเลยนะแล้วใส่แล้วไม่ปวดไม่ปวดส้นสไตล์พวกเดินป่า
อย่างดี หลัก สามร้อย สี่ร้อย แปดร้อยจากเป็นหลักพัน
ครับใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอ้อ่าของดีของดีอยู่ตรงนี้ครับฝากไว้เลย
ครับ คู่ละร้อยก็มีของเด็ก
พ่อค้าไปบอกว่าไหนราคาที่มัน
ย่อมเยาสุดของเด็กนี่แหละ
ย่อมเยาสุดของเด็กใช่ไหม
แต่คู่ละร้อยผมไม่ได้เอามา
ดูแบรนด์ขึ้นห้างนะครับจะบอกให้อันนี้คือขึ้นห้างร้อยหนึ่ง
อันนี้คู่ละร้อยพี่
มีอยู่ร้านเดียว
ร้านนี้คือร้านอะไรนะ
เป็นร้านรองเท้าแตะมือสองเสกค่ะ
เสก
อ่าคุณเสกนี่คุณเสกใช่ไหม
เสกรองเท้าแตะมือสองครับพี่
เสกรองเท้าแต่มีเพจ
เพจก็มีค่ะ
ครับขึ้นมามันจะสวย
อ่าฝากร้านเพจไว้ครับ
ฝากเพจไว้ติดตามด้วยนะ
เซฟคอร์สสินค้าแบบว่าใส่แล้วดูดี
ครับครับ ใช่ครับ
กองนี้คือกองคอร์ส
ใช่ครับคอสขาย
ส่วนส่วน
นี้จะเป็นอูโฟสเกี่ยวกับ
ดีที่สุด
กองนั้นคือกองอะไร
รองช้ำ
ยี่ห้ออูโฟส
ปวดข้อปวดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
อันนี้สุขภาพเท้า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสุขภาพล้วนเลยพี่ลองจับดูในช็อปคู่นี้สามพันสามนะคะ
โอ้มันนิ่มมากครับ
มันอันนี้เป็น
นิ่มครับพี่
คุณหมอเขาใส่กันค่ะเกี่ยวกับรองช้ำนะคะปวดข้อปวดกระดูกลูกเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
อันนี้คือคุณหมอใส่ค่ะ
ที่มีแบรนด์ที่เห็นคือแบรนด์ครอสแล้วก็แบรนด์อะไรครับ
เอ่ออูฟอสสุขภาพเท้าเกี่ยวกับรองช้ำปวดข้อปวดกระดูกนี่ค่ะลูกค้านี่ค่ะ
อันอันนี้คืออู
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่คือแบรนด์อูฟอส
ใช่ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับรองช้ำ
เป็นแบรนด์ของนอก
เป็น
ของต่างประเทศ
แบรนด์ของต่างประเทศเป็นช็อปไทยเราก็มีค่ะช็อปไทยเราอยู่ที่ สามพันสามร้อย ค่ะ
โอ้ แล้วนี่ขายอยู่ที่หลักร้อย
อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
จาก สามพัน ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นแตะค่ะ แตะก็จะมีหลายยี่ห้อมาก
แต่ยี่ห้อ อ๋อ
ไนกี้อาดิดาสคือ
รวมๆกัน อ๋อ
รวมกันค่ะ แตะรวมค่ะลูกค้า
จะรวมหลายแบรนด์
ใช่ ถ้าเป็นหลักเลยคือตัวนี้กับตัวนี้ขายดีสุด
แล้วแบบนั้นที่แบบเดินป่าได้อะไรได้ อันนั้นคือยี่ห้ออะไร
เดินป่า เดินป่าก็จะมีอยู่ราคา สามร้อย แล้วแม่ค้าก็มีขายปลีกและส่ง
มาแวะดูนะครับ ขอฝากไว้เลยเพราะว่า
ได้ค่ะมาแวะฝากไว้นะคะแวะคือที่ประจำตรงนี้เลย
อ่า โอเคครับ แต่มีแค่วันศุกร์
วันเดียว
อ้าว ถ้าอยากตามวันอื่นเราไปที่ไหนตลาดไหนอ่ะ
อ๋อตลาดไทยค่ะ วันพฤหัส
อืม
แล้วก็วันอาทิตย์ตลาดสังกะสี
อ่า โอเค
ราชบุรีก็ไปค่ะ
ตลาดนินจาเก่านี่นะครับ หรือว่าเรียกว่าตลาดอบจแล้วกันนะครับ
กระเป๋าสิบบาทเองจ้ะดูได้
โอ้ มาดูร้านนี้บ้างครับ
กระเป๋ากิฟต์ช็อป
อันนี้คือสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น นี่เลย อันนี้ราคาต้องถามเอา เอา อันนี้ใหม่เลยนี่
ได้ใหม่ๆเยอะ
เออ ใหม่ ของใหม่ก็มี ยัง ยังอยู่ในถุงเลยก็มีนะครับ อันนี้ไปใส่อะไรปะเนี่ย
เห็นนี้ครับใส่พวกที่ชาร์จแบต power bank ก็ได้ครับตัวเนี้ย
อ๋อครับ
ใช่มันเป็นแบบมันเหมือน
สิบยี่สิบบาทเนาะ
อ่าประมาณแบบ handmade อย่างเงี้ยครับยี่สิบบาทใบหนึ่ง
เออแต่งานก็เป็นงานผ้าไง
ใช่ครับเป็นงานแบบเย็บมือ
อ่า เป็นงานที่เขาเรียกมีดีไซน์
อ่า ค่ะเขาก็ไปใส่
มี
เครื่องสำอางของใช้ power bank ได้หมดเลย
นี่ครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับหลายอย่างเลย
ครับ ไป ไปดูกันถัดๆไปแล้วกัน อาจจะเดินไม่ทั่วตลาดนะครับ ก็คงจะเอาเท่าที่เหมาะแล้วกันนะครับ ตามที่ ขยันหมั่นเดินแล้วกันนะครับ โอ้ มี มีเยอะจริงๆครับสินค้าเนาะ หลากหลายเลยครับนี่ ทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นอาหารละ นี่ โอเคครับ แสงสวยมากครับ ท้องฟ้าตอนนี้กำลังน่าจะหกโมงกว่านะ บรรยากาศดีลมเย็นนะครับ ก็สินค้าที่วางกันหลากหลายครับ ก็เลือกให้เรา ตรงไหนก็ได้ครับ สะดุดตาอันไหนก็แวะหยุดดูนะครับ ก็จะเป็นแนวคลองถมนะครับ ก็ต้องเข้าใจเนาะสินค้าต่างๆ ก็จะมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เหมือนพามาเดินดูแล้วกันครับ นี่อะไรรถยนต์ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ ท่อนะครับ โช้ค โอ้ ต่างๆนานาครับ มันจะมีโซนเฉพาะอยู่ตรงในๆหน่อยครับ ก็จะมีเยอะขึ้นมาหน่อย ก็มาเลือกดูกันได้นะครับ อาจจะไม่ได้โฟกัสนะ วันนี้เราก็เหมือนมาอัปเดตในเดือนล่าสุดปัจจุบันแล้วกันครับ ของทาง ตลาดนินจาเก่าหรือว่าตลาดอบจชลบุรีนะครับ หมวกนี่คือหมวก handmade หรือว่าหมวกอะไร
มือสองพี่มือหนึ่งครึ่งไม่ถึงสองปีครับยังสวยอยู่เลย
เป็นมือหนึ่งแล้วเป็นแบรนด์ใช่ไหม
เป็นแบรนด์ครับ
อ๋อยกยกตัวอย่างได้ไหม Adidas เนี่ยเนาะก็แบรนด์ Adidas โอ้จะมีเยอะนะครับเมื่อกี้ไปดูรองเท้ารองเท้าเขาดีมากนะมันจะเป็น Nike Adidas Crocs ก็ของอย่างดีซึ่งเขานำมาจากเมืองนอกอ่ะ เป็นมือสองแต่คุณภาพดีอย่าง อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นหมวกแบรนด์ ก็คัดเกรดมาให้เราได้คัดสรรไปเลือกซื้อกันยกตัวอย่างสักหนึ่งอันนี้ ยังใหม่อันนี้มือหนึ่งปะ
มือสองทั้งร้านเลยพี่
โอ้มือสองนี่มันใหม่มากครับท่านผู้ชม เราจะมายกตัวอย่างเป็น Adidas นะครับอ่ะ
อย่างนี้ร้อยเดียวพี่
ร้อยหนึ่งจริงๆมันขายเท่าไหร่
ก็ถ้าประมูลหรือว่าทางเฟซก็
ในในห้างในห้างก็น่าจะแพงกว่าร้อยหนึ่งอยู่แล้ว
แพงครับ
สูงกว่านั้นอยู่แล้วครับ เออโอเคนะครับโอเคใครอยากได้ใส่แบบของแบรนด์เนมอะนะแบบเท่ๆเลยครับ แต่ดีแทบจะเป็นมือหนึ่งได้เลยนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมือกี่บวกนะ
มือหนึ่งครึ่งพี่
มือหนึ่งครึ่ง
มือสองครับผม
<laughs> มือหนึ่งครึ่งเกือบใหม่เกือบใหม่ <laughs> เออไม่ใช่มือสองครับมือหนึ่งครึ่ง มือสองคุณภาพดีครับเขาเรียกว่ามือหนึ่งครึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้เลยเนี่ยดูรถ ธงแคนาดาครับ โอเคขอบคุณนะครับ มาแวะรับรองคุณจะเดินสนุกแน่นอนคือมันจะมีให้เราแบบดูหลายโซนนะครับ โซนนู่นนี่นั่นครับมาเดินดูเอาแล้วกัน ถังแก๊สนี่ก็ขายเหรอ
ขายพี่ขาย
โอ้อยากทราบราคาได้ไหมครับ
พันกว่าบาทพันเก้าพี่แก๊สเต็มถังพี่ปตท
จริงของใหม่ประมาณเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าครับพี่เราไปซื้อกันสองพันกว่า
อ๋อลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะจัดไปนี่มันแข็งแรงอยู่แล้วเนาะยังสภาพดีไม่มีโซลงสนิมขึ้น พันกว่าถ้าคุณซื้อหลัก สองพัน มาเดินดูได้ครับเนี่ยมาดูของดีที่ตลาดนินจานี่แหละ ขอบคุณนะครับ เซรามิก อ๋อมือหนึ่งหรือยังไงครับเนี่ย มือหนึ่งด้วยมือสองด้วย มียี่ห้อด้วย เนี่ยยี่สิบยี่สิบห้าบาทนี่ท่านผู้ชมถ้วยชามซื้อใช้มันจะมีให้เราดูทรงดีไซน์เนาะ นี่ไงไอ้นี่คือถ้วยกาไก่ <laughs> กาไก่ใหม่นะเนี่ย นี่ของมือหนึ่งของใหม่เลยสิบห้าบาทเองครับอันนี้ ใกล้ถึงหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ มาดูตรงนี้บ้างอันนี้เป็นการงานศิลปะงานอาร์ตนะครับ กำลังประกบอะไรอยู่นะครับมาดูตรงนี้ขอดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับใช่ครับผม
โอ้นี่ครับถ้าถ้าใครแบบชอบแต่งบ้านหรือ
ครับ
แนวมีไลฟ์สไตล์นิดนึงก็จะชอบยิ่งกลิ่นอโรมาเนาะ เราใส่กลิ่นได้ตามใจเลย
ได้
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ที่พันหกครับ
พันกว่าแต่งานสวยจริงครับงานฝีมือเลยนะครับ พันกว่าบาทนะครับอันนี้ หนึ่งอย่างแล้วเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งอย่างแล้วกันครับ
ได้ครับคือเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกับลูกอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นของเก่าประมาณนานแล้วครับเป็นร้อยปีละ
อ๋อ สมุนไพรแล้วก็หยอดน้ำลงไปเหรอ
อ่ามันเป็นจะเป็นก้อนครับเป็นแท่ง
อ๋อแล้วมันมีลูกอู่ขึ้นมานี่
จุด จุดแล้วก็จะเป็น
อ๋อ ไม่อันตรายใช่ไหม
ไม่อันตรายครับ มันเป็นพวก
ก็ก็เหมือนกับธูปเทียนที่บ้าน
ไม้กฤษณาเป็นพวกไม้หอมอะครับ
เออ ไอ้ส่วนนั้นคือมันหาซื้อได้ในที่อื่นที่กลิ่นที่ชอบตามใจ
ใช่ ตามร้านเครื่องหอมมี
เครื่องหอมแต่เราขายตัวอุปกรณ์ใส่แล้วก็ตกแต่งบ้าน
ครับผม
อุลตร้าแมน
ตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าของสะสมนี่คือมันมาด้วยใจนะครับคือเขาก็เล่นมาก่อนเออแล้วก็เอามาแบ่งให้กับคนที่ชื่นชอบนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
อ่างั้นอันนี้เขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไดโนเสาร์นี่มีแทบจะหลากสายพันธุ์ T-Rex T-Rex ไหนดู
อันนี้
T-Rex ไอ้โหดไอ้เหี้ยม
ทีเล็ก
ขายไปแล้ว
ทีเล็ก ทีเล็กหมดแล้วนะฮะเหลือเหลือแต่ตัวพิเศษครับตัวนี้สามสิบปีแล้วฮะ
อ่า อ๋อ แล้วเขามีเขามีจุดเด่นอะไรแบบว่าคนซื้อไปมันเล่นอะไรได้บ้าง
ตัวเนี้ยนะฮะ มันเป็นรุ่นที่สองของรุ่นเก้าสามครับ มันจะเป็นตัวพิเศษราคา
อืม
สองพันเก้าร้อย ครับ
อ๋อ
ถ้ามีกล่องเขาจะเล่นกัน สี่ห้าพัน ครับ รุ่นพิเศษตัวเนี้ยครับ มันจะมี
อืม
จุดเด่นอยู่ ก็คือมันจะเป็นรุ่นที่
สายหางได้ <laughs>
รุ่นนี้มันจะเหมือนผิวทีเล็กครับ ผิวตัวจริง
อ๋อ
มันจะเป็นผิวยางครับ รุ่นนี้มันจะมันจะเป็นชื่ออังกฤษคือ
อ๋อ
มันเป็น ผิวหนังทีเล็กตัวแล้วแล้วก็มีเสียงนะฮะ
อ๋อ อ่าโอ้
บางทีห้างก็ไม่ลงแล้วครับ หมดรุ่นแล้วมันมันหายากขึ้น
อืม ของหายากหายาก อีกสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหม
ครับผม
แนะนำสักหนึ่งตัวอย่าง
อีกตัวหนึ่งครับ
อันนี้น่าจะโมเดลล่าสุดป่ะก็อดซิลล่าป่ะ
ใช่ฮะ เป็นก็อดซิลล่าภาคเนี่ยฮะก็อดซิลล่า
อ่า
versus Kong ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาคยี่สิบเอ็ดนะ
อ่า อืม อย่าลืมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดนินจานะครับ
อ่า ใช่ฮะ แล้วก็มี part เสริม
อืม
มันจะมีลำแสงครับ ลำแสงเนี่ย
อ๋อ
คือมันลงสีแบบอ่อนๆครับ ให้อารมณ์แบบ
อืม
Atomic Breath ของในหนัง
อืม
แล้วก็เนี่ยฮะ เป็นหัวพิเศษ ต่อกับตัวนี้ฮะ เป็นจอย จอยเดียวกัน
อืม
คอพิเศษด้วยฮะ ตัวนี้มันจะเป็นเงยขึ้น แต่ตัวนี้มันจะเป็นเงยลงครับ
โอ้
เงยซ้ายขวาได้ อันนี้เป็นคอปกติ
ไปประกอบเนาะ
อ่ะ แล้วผมเปิดให้ดูตัวจริง
อืม
แนะนำเลยฮะ รุ่นนี้
อ่ะใครกำลังมองหา ได้ของดีของแท้ด้วย แล้วก็ราคาถูก
ครับผม ครับ
confirm มาดูเลย นี่งานสวยๆเลย
ขยับได้ทุกส่วนครับ
อ่าล่าสุดเลยล่าสุดเลย
อ่า
ก็เพราะว่า เป็นของที่น้องเขาก็ชื่นชอบสะสมอยู่แล้วนะ
ใช่ฮะ
บางทีก็เอาซื้อใหม่เลยแล้วก็มามาเหมือนกับมาขายก็ได้
ครับผมใช่
อ่าโอเคอ่ะโอเค
อ่า ครับผม
อยู่ตลาดนี้ฝากไว้ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก
ก็ต้องมามากกว่าหนึ่งวันถ้าเราจะมาเดินให้ครบนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเข้านะครับ ก็มาจากทางอะไรอ่ะตรงแยกคีรีมาเลย ก็ปักหมุดมาได้ครับมาเข้าทางไหนก็ได้มันจะมีทางเข้าหลายทางนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวยังไงโซนทางด้านอื่นเอาไว้ก่อนยังไม่ดูกันเป็นสไตล์คลองถมก็จะมีมือหนึ่งมือสองมือสองคุณภาพดีเราเลือกเองนะครับอันนี้ก็รับรองมาเดินเพลินแน่นอนจะเป็นตลาดนินจาเก่าแล้วกันครับคือตลาดนินจาที่ชลบุรีจะมีสองที่ครับที่อมตะอันนั้นเป็นนินจาใหม่ ส่วนที่นี่คือนินจาเก่าหรือเอาง่ายๆคือตลาด คลองถมอบจแล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ ชลบุรีครับใกล้ๆกับทางไปสะพาน อ่าอะไรนะ สะพานใหม่ที่เลียบเลียบข้างทะเลของชลบุรีเนี่ยครับ โอเคก็อันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้มันจะมีอีกหลายโซนที่ไม่ได้เดินนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาอัปเดตใหม่แล้วกันวันนี้ก็คงประมาณเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดินมาเยอะแล้ว
ความสุขนั้นเต็มตา
<laughs> นะ อ่ะสีสันรับรองครับสนุกครับมาเดินดูกัน
ทุกๆที่มีรอยยิ้มจะหนาวหรือจะร้อนพร้อมเขียนประวัติศาสตร์ของโลกใหม่กับ suntolaos